โอเคครับผมก็สวัสดีคนดูทุกคนเลยนะครับ วันนี้ก็อยู่ในเกม PES นะครับ eFootball นะครับผม สองพันยี่สิบสี่ นะ ก็วันนี้นะครับผมจะมาสอนหาแผนนะ แผนแร แล้วก็แผนหายากนะครับผม แผนที่เล่นเข้ามือสุดๆนะครับผมแล้วก็ เอ่อแผนที่ผมเล่นอยู่ตอนนี้นะครับผมพาไปหานะครับผมนะ โอเคนะครับ ก็จะไปดูนะครับผมก็อย่าลืมนะครับกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมเลยแล้วกันนะครับผม กดติดตามไปถึง หนึ่งพัน นะครับผม ก็นะ แต่จะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวไปดูที่ เกมแผนกันเลยนะครับ ก็แผนพวกนี้นะผมหามาผมหา ยังไงอะผมมีโทรศัพท์เครื่องเดียวนะครับ ไม่มีสองเครื่องและอาจจะทำแผนรหัสรหัสแผนแปลกๆนะ ก็อาจจะไม่ได้ทำแผนนะ ทำนะครับทำแต่ไม่ค่อยได้ลงนะครับ เพราะว่าไม่มีโทรศัพท์อีกเครื่องนะ ดูแผนนะครับ ดูแผนใหม่นะ แผนอัปเดตใหม่นะครับ โอเคนะครับผม มา แผนนะครับที่ผมจะมา ทำให้ดูวันนี้ครับผมก็คือหาง่ายมากนะครับผมก็คือไปที่ตรงนี้เลยนะครับ ไปที่แผนแรกกันก่อนเลยนะครับ โอเคแผนแรกนะ ก็จะเป็นแผนนะครับ อ่าอยู่ในยุโรปอยู่ในยุโรปนะครับยุโรปยุโรปนะ ไปที่ยุโรปนะครับผมเลื่อนลงนะฮะอันสุดท้ายนะครับ แล้วก็ไปที่ไอร์แลนด์นะครับผมอันแรกเลยนะครับ นี่เลยครับผมก็เป็นแผนแบบนี้เลยนะ แผนที่หนึ่งครับก็คือแผน สี่ สอง หนึ่ง สาม สี่ สอง สาม หนึ่ง นะครับแผนนี้นะ ก็สำหรับใครที่อยากได้ก็ลองเอาไปปรับใช้กันดูนะครับผมนะครับผมเล่นเข้ามือแน่นอนนะครับโอเคครับผมแผนต่อไปนะ แล้วก็ไปที่ยุโรปเหมือนเดิมครับอยู่ในอยู่ในยุโรปทั้งหมดเลยนะครับสิบแผนนะ หนึ่งนะครับ แล้วก็มาที่ฟินแลนด์นะผมนะ ฟินแลนด์มันจะซ้ำป่าวะสี่สี่สองนะครับนี่เลยแบบนี้เลยนะ ยืนตรงแบบนี้เลยนะครับเห็นปะ สี่สี่สองนะครับผม หลังอาจจะ หลังกับกลางเนี่ยอาจจะแน่นๆนิดนึงนะครับ แต่ หน้า ยืนคู่นะผมนะโล่งเลย นะ ไม่ว่าแทงไปก็คือหลุดเลยนะครับถ้าแทงหลุดนะ โอเคแผนนี้นะครับก็ลองเอาไปใช้ได้นะครับผม โอเคนะครับแผนต่อไปนะครับผม จะเป็นแผนอะไร เอ้าลืมแคปภาพ โอเคนะครับแผนต่อไปก็ไปที่เบสทีมนะครับไปที่ยุโรปอีกครั้งหนึ่งนะเดี๋ยวแผนที่ผมเล่นนะครับเดี๋ยวผมบอกตอนสุดท้ายนะครับผม มาที่นอร์เวย์ครับผมไม่ใช่นอร์เวย์ไม่ได้ดิ มาที่สวีเดนนะครับผมนี่แผนนี้นะครับดูของสวีเดนนะ นี่ครับผมสี่สี่สองของสวีเดนนะครับดูดิ โคตรสุดอะเหมือนสี่สองสี่เลยนะสำหรับสำหรับแผนนี้นะ มันมามันมาแทนสี่สองสี่นะครับก็คือแผนของสวีเดนนะ มันจะเป็นสี่สี่สองนะครับแผนนี้นะโอเคนะครับแผนนี้นะครับ สไตล์ผมเล่นตอนแรกอะผมเล่นเป็นเปิดหมงนะครับโคตรคมเลยนะครับแผนนี้หน้าหน้าคู่นะครับ เปิดหมงโคตรคมเลยนะครับก็สำหรับใครที่เปิดหมงเก่งๆนะฮะก็ลองใช้แผน สี่ สี่ สอง ไปนะครับผมนะโอเคประมาณนี้แล้วกันนะ เล่นเข้ามือแน่นอนนะครับผมนะแทงแบบหลุดๆเลยอะ ไปที่เบสทีมครั้งหนึ่งครับผม ไปที่ยุโรปครับ กี่แผนแล้ววะ สามแล้วใช่ปะ แล้วก็มาที่ตรงนี้ครับผม มันจะซ้ำป่ะวะมันจะมีแผนซ้ำนะ ผมว่าเนี่ย นี่ครับผมห้าสี่หนึ่งแผนนี้ โอ้โหโคตรน่าเล่นน่ะ โคตรแรงปะเนี่ยแผนนี้นะครับ เกิน หายากโคตรๆอะแผนนี้นะ หลังห้านะครับผมบอกเลยโคตรคุ้มอ่ะ อือหือ สุดจัดโคตรสวยอ่ะยืนตำแหน่งนะครับดูแผนนี้ดิ หลังแน่นนะครับกลาง ถ้าใส่ตัวดีๆก็ลุกมันนะครับก็ส่งดีนะครับผมว่านะ มันอยู่นะครับแผนนี้ลองเอาไปปรับใช้เล่นกันดูนะครับหลังนี้นะ แผนนี้นะไม่ใช่หลังนี้พูดผิดขออภัยนะครับ โอเคนะครับผม แผนต่อไปนะครับก็คือไปที่เบทีมอีกครั้งหนึ่งผมอาจจะพูดแปลกๆนะครับติดขัดอะไรก็ขออภัยนะครับผมนะ กี่กี่แผนแล้ววะสี่แผนนะครับเราไปที่ห้าไปไปที่เดนมาร์ก เดนมาร์กมันจะซ้ำป่าวะ คิดว่าซ้ำนะเดนมาร์ก นี่ครับเดนมาร์กไม่ซ้ำนะแผนนี้เลยใครที่ตามหานะหายากๆอ่ะ ใครที่หาเล่นหาเล่นอ่ะที่ไม่ไม่มีปีกนะครับ ก็คือแทงยับเลยอ่ะ แผนนี้เนี่ยอาจจะแย่งกันนะผมมันจะแทงหลุดป่ะวะ อาจจะต่อบอลนะต่อบอลค่อยๆไปนะครับสำหรับแผนนี้นะ เพราะมันไม่มีปีกนะครับ นี่ประมาณนี้นะ แผนนี้นะครับ ก็ว่าสวยผมผมว่ามันยืนสวยอยู่นะแผนนี้นะครับ ก็พอได้นะ นะครับ ไปที่เบสทีมอีกครั้งหนึ่งนะครับผม แผนที่เท่าไหร่แล้ววะ เอ่อ ห้าไปที่แผนที่หกกันเลยนะครับผม แผนที่หกนะครับไปที่อังกฤษครับผม ดูอังกฤษนะครับแผนนี้ ดูครับผมสี่สามสามครับอยู่ ยืนตรงอย่างดีครับผมแผนนี้นะ ใครที่ตามหานะ ก็นะครับลองเอาไปเล่นดูครับสำหรับแผนนี้นะ โอเคนะครับ เดี๋ยวผมกดไปที่เกมแผนอีกครั้งหนึ่งนะ เปิดเกมแผนใหม่นะ ปั๊บ นี้เลยนะครับ โอเคนะครับ แผนต่อไปนะครับไปที่นอร์เวย์ครับผม นี่เลยแผนนะครับแผนนี้เลยนะครับที่ผมที่ที่ผมมาใช้อยู่ตอนนี้นะครับก็คือของนอร์เวย์นะ ดูครับผม นี่ครับผมแผนของนอร์เวย์ ยืนแบบนี้เลยแต่มันยืน เอ เอ็ม เอฟ ไม่ได้อะมันไม่ใช่แผนหายากนะครับ นี่ก็คือมันยืน เอ เอ็ม เอฟ ไม่ได้นะครับสำหรับแผนนี้นะผม ผมหาแผนไม่เจออะแผนนี้มันบอกว่าหายากนะ ผมก็หาไม่เจอนะครับ แผนต่อไปนะครับผมไปที่เบทีมนะครับ ก็แผนก็เยอะอยู่นะครับ แผนที่หามาใหม่นะ อังกฤษแล้วใช่ปะ สวีเอ้ย อ๋อ นอร์เวย์ นอร์เวย์ พูดผิดนะครับ สเปนมันเป็นแผน standard ป่ะ อิสราเอลนะครับ ว่าแล้วมันเป็นแผนซ้ำนะครับ ขออภัยนะครับ แผนนี้มันซ้ำนะ ยุโรปแล้วครับผม ไปที่อันนี้ในครั้งนี้มันอยู่ไหนวะ มันอันนี้เหลืออันนี้ปะผมจำไม่ได้ปะ เนี่ยสองอันนี้แหละนะครับ ผมมาหาย ผมหาอยู่นะ แผนเดิมว่าแล้วไง อันไหนวะ ผมจำไม่ได้นะครับ เห็นไหม ผมมีโทรศัพท์เครื่องเดียวมันหายากจัด อันนี้แหละมั้ง คิดว่า ไม่ใช่ จบเลย โอเคครับผมข้ามไปเลยแล้วกันนะครับ สำหรับแผน ที่ผมจะหาอีกแผนหนึ่งนะ แผนต่อไปครับ ไปที่อันที่สองครับผม แล้วก็อันที่สองนะครับ เลื่อนลงครับผม แล้วก็จะเป็นที่แผนนี้ครับ ก็จะเป็นแผนสี่สามสามนะครับ สี่สามสามยืน ดูมันยืนนะ นี่แบบนี้เลย สำหรับใครที่หาแผนนี้นะ ก็อยู่ทีมนี้นะ เห็นไหม ตามผมเลยนะครับ อาจจะไปไวนะครับ ก็ขออภัยนะครับผม อันที่สองนะครับ จะลงให้สุดครับ อันสุดท้ายนะ บราซิลครับผม บราซิลก็จะเป็นสไตล์สี่สองนะครับ แต่จะยืนแบบนี้นะ เห็นปะ โอ้ สวยนะ สี่สองสไตล์เปิดมงนะครับ แผนนี้นะ โอเคครับผม แผนต่อไปนะครับ อะไรวะผมจำไม่ได้ อันสุดท้ายนะครับ อันนี้นะ ใช่ปะวะ ใช่ครับ อันนี้นะ แล้วก็อันนี้นะครับ นี่เลย ซัมเบียนะ ซัมเบีย อันสุดท้าย แล้วก็อันนี้นะครับ แล้วก็ลืมมาซัมเบียตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นแผน หายากนะครับผม แผนนี้นะ นี่ แผนอะไร แผนหายากด้วยดีประเด็นนะครับ แผนนี้เลยนะครับ ก็ใครที่ตามหาแผนนี้นะ ผมก็มาบอกแล้วนะครับผม นี่เลยแผนนี้ แทงหลุด แทงหลุด เปิดมงก็ยังดีครับ เพราะว่าไอ้เควินเดอบรอยเนี่ยมันเล่น เอ เอ็ม เอฟ ได้เว้ย มันเล่นกลางลุกได้นะครับ เอาขึ้นมาหมงได้นะครับผม สำหรับแผนนี้นะ เปิดมงก็ดีนะผมแทงก็หลุดนะครับ สำหรับแผนนี้ สุดจริงๆนะ ตอนนี้ผมก็ใช้อยู่นะ ผมเปิดเกมแผนไว้สองแผนนะครับ โอเคนะครับ แผนต่อไปนะครับ จะเป็นแผนอะไรผมพาไปดูนะ ผมจำไม่ได้ว่ะ อันที่สาม สามนะครับ สามสองใช่ปะวะ สามสอง นี่ไง อือดูครับทักษะการยืนนะเห็นไหม สี่สี่สองนะครับ ไอ้สี่สองที่ผมหาไปแผนนั่นอะ แผนที่สองที่สามเนี่ยนี่แหละมั้ง มันจะยืนตรงๆกันนะครับแต่นี้ไม่ตรงนะครับผมดูดิ ก็คือลุกอยู่นะครับเปิดผมก็คือลุกขึ้นไปเปิดนะครับขึ้นไปเปิดนะครับผมอันนี้ก็ขึ้นไปเปิดขึ้นไปเปิดแต่อันนี้มันเปิดไม่ได้วะ เสียดายเสียดายนะครับมันเปิดไม่ได้นะครับ โอเคนะครับแผนต่อไปนะครับไปที่ประเทศไทยกันเลยครับผม ดูนะครับแผนประเทศไทยนะเอเชียผม ฮะ มันเป็นมันเป็นประเทศเหรอวะมันชื่อเอเชียเออเอเชียแหละ ไทยนะครับไทยไทยไทย ไทย default ผมนี่เลยไทยครับดูครับผมการยืนของไทย โอ้โห มันเป็นมันเหมือนธนูอะนะ นะครับมันเหมือนธนูกำลังจะยิงนะครับสำหรับแผนนี้นะ แคปไว้ก่อนนะครับ แผนต่อไปนะครับ ก็เดี๋ยวไปดูกันเลยครับผมตามผมมาเลย กดเพจตรงนี้ครับผมก็คือเยอะมากสิบห้าแผนเลยนะเนี่ย ผมไม่รู้ว่าได้กี่แผนแล้วประมาณสิบกว่าแผนมั้ง แผนต่อไปนะผมมาที่ ถ้าผมจะเอาอาร์เจนได้ปะอาร์เจนตินานะครับ มันจะเป็น สี่สี่สองนะครับแต่ไอ้ตัวนี้มันจะยืนสูงกว่านะไอ้ฝั่งเนี้ยมันจะยืนสูงกว่าตรงไอ้ตัวนี้นะครับ มันจะอันนี้จะยืนตรงนี้ แต่อันนี้จะมันจะยืนสูงกว่านะดูนะครับ แผนนี้นะ แผนอาร์เจนตินานี่เลยครับเห็นปะมันเอ็มบัปเป้มันจะยืนสูงกว่านะ นี่ ซอนเนมินจะยืนสูงกว่านะครับเนื้อๆเลยนะครับแบบนี้เลย เห็นปะ แผนนี้นะครับนี่เลยครับผมรัดเลยแผนนี้นะครับ ไปที่ game plan นะครับผม แล้วก็ไปที่ตรงนี้ปุ๊บอืมโอเคนะครับ โอเคนะครับได้เวลา save แผนแล้วนะครับผมนะ ผมจะ save แผนนี้ไว้นะครับ แผนที่ผมหาเจอนะเอิ่มยุโรปนะครับยุโรปยุโรปดิ แล้วลงนะครับมา ไหนวะนี่ไงครับ สกอตสกอตแลนด์ใช่ป่าวะ นี่นะครับห้าสี่หนึ่งนะครับแผนนี้นะ นี่เลยใครที่อยากได้ก็เอาไปดูใช้ดูนะครับผมบอกเลย สุดๆนะครับสำหรับแผนนี้นะครับ โคตรยืนดีนะครับผม นี่เลยผมก็จะเอามาเป็น แผนหลักแล้วกันนะครับผมที่ผมจะเอาไว้เล่นนะ สำหรับแผนนี้นะ หรือว่าผมต้องไป ไม่ได้วะลืม อันนี้สี่สามโอ้โหแผนเพชรในต้มนี่หว่า อันนี้สี่สาม อันไหนวะเนี่ยโอ้โหไม่ใช่วะ มันอยู่ไหนวะ อันนี้เหรอ สามศูนย์หกศูนย์วะ แต่มันก็ยืนได้นะครับ อันนี้ผมเซฟไว้นะ แผนนี้ แล้วก็แผนต่อไปนะผม ไม่ใช่แผนต่อไปดิ กดไปครับ ไปที่ไปทีม ผมจะผมจะเปลี่ยนโลโก้นะ เอาเป็นแมนยูหรือว่าอังกฤษวะ อังกฤษแล้วกันนะครับ เพราะว่าผมชอบตัวอังกฤษนะครับ ที่เตะในอังกฤษนะ อังกฤษ ครับ นี่เลย โอเคนะผมก็คลิปนี้นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะผมก็อย่าลืมนะครับ กดติดตามนะครับ กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ผมด้วยแล้วกันนะครับผม คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ